สำหรับคลิปนี้ผ่านไปอีกหนึ่งการป้องกันแชมป์ของน้องต้นข้าวสาวน้อยวัย 12 ปีจากกาญจนบุรีที่หลายๆคนมองว่านี่คือพุ่มพวงน้อยในการป้องกันแชมป์สมัยที่ 28 น้องต้นข้าวนำเพลงนักร้องงานเลี้ยงมาป้องกันแชมป์ในส่วนตัวต้องบอกว่าน้องร้องเพลงนี้ได้น่ารักมากๆฟังไปยิ้มไปมีความสุขกับเพลงนี้ที่น้องร้องมากๆหลังน้องร้องเพลงนี้จบคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านแทบไม่มีที่ติสำหรับเพลงนี้ลองไปฟังเสียงของคณะกรรมการดูนะครับ
ต้องบอกว่าเด็กน้อยคนนี้สวรรค์สร้างสรรค์ให้เขามาเป็นนักร้องจริงๆฮะครับร้องเก่งเสียงดีสุดยอดมากครับอนาคตไกลฮะ
น้องต้นข้าวพอเลือกเพลงที่ตัวเองถนัดมันก็เข้าทางแล้วเลือกเพลงซึ่งไม่ได้เป็นภาระกับวิธีการร้องด้วย
ก็สำหรับต้นข้าวเพลงนี้ก็เห็นด้วยนะคะว่ามันลงตัวมากแล้วก็เสียงดี แล้วก็โชว์วันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันพอดีกับเขานะแต่ถ้าแบบเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้ก็แบบลีลาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดูแบบน่ารักเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โดยรวมก็ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมมากๆแล้วค่ะเยี่ยม
เพลงนี้น่าจะร้องบ่อยเดาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วจุดอ่อนมันมีเพียงตอนพูดที่เริ่มต้นด้วยเร่งไปหน่อย พอมันจบเร็วมันก็เลยมี dead air ก็เข้าใจเรื่องตื่นเต้น อันที่สองไม่ผิดแต่อยากได้อีกก็คือพลัง นอกนั้นเป็นจุดแข็งหมดเลยครับ เก่งครับ
ส่วนผู้ท้าดวลก็ทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ท้าดวลด้วยนะครับและผลการแข่งขันในครั้งนี้น้องต้นข้าวชนะไปด้วยคะแนน 3-0 เสียงครองแชมป์เป็นสมัยที่ 28 สะสมเงินทุนอยู่ที่ 750,000 บาทและล่าสุดในวันที่ 13 พฤษภาคมน้องก็สามารถป้องกันแชมป์สมัยที่ 28 ไว้ได้ขยับอันดับแชมป์ขึ้นมาเป็น 29 สมัยเงินทุนสะสมอยู่ที่ 770,000 บาทก็ขอให้น้องต้นข้าวเดินหน้าทำตามความฝันต่อไปให้สุดทางเท่าที่จะทำได้นะครับ